ก็มาปัดกวาดทำความสะอาดสำนักสงฆ์นะคะท่านผู้ชม ก็บ้านท่าลาด อำเภอเรณูนะคะ จังหวัดนครพนม ก็สำนักสงฆ์ร้างท่านผู้ชมเนาะ ไม่มีพระอยู่จำพรรษานะคะ มันยังนะแม่ ขอถ่ายคลิปวิดีโออะ เฮ็ดหยัง โอ้ ไม่ได้เกี่ยว สำนักสงฆ์บ้านท่าลาดนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่มีพระจำพรรษา ไม่มีพระอยู่ประจำนะคะ แต่ก็มีสัญจรมาเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นพระธุดงค์นะคะ ที่เดินทางผ่านมานมัสการองค์พระธาตุพนมนะคะ ที่อำเภอธาตุพนมนะคะ ก็สามารถมาพักอาศัยนะคะ ธุดงค์มาก็แวะแล้วก็พักได้นะคะ อันนี้ก็เป็นศาลาการเปรียญหรือว่าศาลาหอฉันนะคะท่านผู้ชม ก็ไว้ไหว้พระสวดมนต์นะคะ ก็มาปัดกวาดท่านผู้ชม ไม่มีพระอยู่นะคะ ก็ดีกว่าปล่อยร้างนะคะ ก็มาทำไว้เรื่อยๆ กับคุณแม่แล้วก็หลานๆนะคะ ทุกท่าน พวกเราก็มาปัดกวาดนะคะ ก็เป็นสถานที่ของพี่กัญญาแล้วก็คุณแม่นะคะ ที่ได้จัดทำขึ้นมา